สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ส้มๆนะคะ หลังจากที่ส้มไม่ได้อัพคลิปมา 1 2 3 4 5 กี่เดือนนะ น่าจะเกิน 5 เดือนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ มาอัดคลิปแบบเสียงส้มอะยังไม่ค่อยหายเป็นปกติ เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วอะส้มเป็นโควิด แต่ว่าหายมา2อาทิตย์แล้วนะ แต่เหลือแต่เสียงเนี่ยแหละที่แบบยังเป็นเสียงแบบแหบๆอยู่นิดนึง ก็คือเสียงก็จะยังแบบดูน่ารำคาญแล้วก็ไม่ค่อยปกตินะคะ ตรงนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้อยากจะมาทำคลิปเนื่องในโอกาสที่ The Sims แล้วก็ The Sims 2 นะคะ ได้กลับมาวางขายใหม่นะคะ ใน EA App ใน Steam หรือในแพลตฟอร์มเกมอื่น ในแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งส้มไม่แน่ใจว่าอยู่ในแพลตฟอร์มไหนบ้าง เพราะว่าส้มเล่นแต่ใน EA App นะคะ ซึ่งก็หลายๆคนก็สอยกันมาเป็นที่เรียบร้อยแน่นอน เพราะว่าแบบเหมือน The Sims กับ The Sims 2 นี่เป็นอะไรที่หลายคนโหยหามาก แต่ทีเนี้ยมันจะมีจุดขัดใจอย่างหนึ่งเวลากลับมาเล่น อย่างหนึ่งเลย อย่างหนึ่งที่ดีเลยคือเขาแบบปรับกราฟิกให้แบบมันเข้ากับจอแบบ wide screen ในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ส้มคิดรู้สึกว่ามันยังติดอยู่ก็คือในเรื่องของUI หรือ User Interface ในส่วนของการแต่งตัวนะคะ ซึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าแบบเลือกผม เลือกทรงผมเนี่ย มันจะแบบชิดอะ UI มันอยู่ชิดหน้าตัวละครเกินไปอะเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแต่งยากมันแต่งลำบากอะ แล้วก็รู้สึกว่าด้วยความที่แบบ เหมือนยังไงอะ มันดูเต็มจออะมันก็เลยแบบทำให้ความรู้สึกส้มอะมันลำบากนิดนึงนะคะ แบบจะกระเฉิบ UI ออกไปอีกก็ไม่ได้นะ แล้วก็แบบ แน่นอนว่าสิ่งที่เป็นกิมมิคของ The Sims เลยคือเวลาที่เราแต่งตัวไปนางก็จะยิ้มไปด้วยนะ มันก็เลยทำให้แบบเราทำงานยากลำบากนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือ original อันนี้ตัวที่ส้มเล่นเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเอามา New Release นะคะ ก็คือตัว The Sims 2 Legacy Collection นะคะ ซึ่งจริงๆส้มก็มีตัวไอ้ Ultimate นะ แต่ว่า ตัว Ultimate อะมันจะต้องค่อนข้างแบบ ลงแล้วมันไม่สามารถเล่นได้เลยไง แต่ว่าของตัว Legacy เนี่ย Collection เนี่ย คือเหมือนแบบลงแล้วมันก็เล่นเข้าเกมได้เลย อันนี้คือส้มไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยลง mod อย่างเดียวนะคะอ่ะ ทีเนี้ยส้มมาไปเจอ mod มา ซึ่งมันดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังลง mod เนี่ยหน้าตาตัวแบบ ตัวเกมเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ และนี่ก็คือหน้าตา UI ใหม่นะคะ ที่ลงแก้มา ซึ่งนอกจาก มุมมองมันจะดูดีขึ้นแล้วเนี่ย มันยังเพิ่มคอลัมน์ให้กับตัวพื้นที่เนี่ย แทนที่ตรงเนี้ยมันจะว่างๆเนี่ยขยายมาอย่างเงี้ยให้ดูดีหน่อยอะไรอย่างงี้นะคะ แบบมันจะได้เลือกเสื้อผ้าง่ายๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ในส่วนของ เนี่ยทรงผมเนี่ย ก็ขยับจอออกมาหน่อยแบบดูแบบหัวไม่เกินเลยช่องอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบจะได้พอแบบเลือกทรงง่ายๆเห็นชัดๆอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ก็คือแบบ ช่วยทำให้แบบ การแต่งตัวดูง่ายขึ้น แต่ว่ามันก็ยังดูแบบเต็มๆอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบแก้ได้แบบดีที่สุดแล้วนะ อ่ะโอเค ในส่วนของวิธีลงนะคะ ลงอ่ะไม่ยาก เดี๋ยวส้มจะพาไปดูนะคะ <laughs> ลงไม่ยากแต่ว่ามันจะซับซ้อนนิดนึง อ่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะมาโหลดตัว Clean UI กันก่อนนะ ซึ่งก็สามารถโหลดได้จากเว็บนี้นะคะ ส่วน URL เดี๋ยวส้มจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ อ่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะ นี่เขาก็จะแบบบอกรายละเอียดต่างๆ นู่นนี่นั่น นี่มันก็จะแบบขยายช่อง ได้ด้วยนะคะ มีทั้งแบบขยายทั้งของ UI แล้วก็โหมด Build By นั่นเองนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้มาเป็นไฟล์ zip ตัวนี้ค่ะ ไฟล์ zip ตัวนี้เราก็คลิกขวาแล้วก็ ของส้มจะแตกด้วย WinRAR นะคะ ก็จะเลือก WinRAR แล้วก็ Extract to นะคะ ปึ๊บ มันก็จะได้โฟลเดอร์มาแบบนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงนี้นะคะเป็น Notepad วิธีการติดตั้ง ถ้าใครเกิดว่าแบบเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษก็อ่านทวนอีกทีก็ได้ แต่ว่าอันนี้ส้มจะบอกแบบคร่าวๆเลยนะคะ ก็ในโฟลเดอร์แรกนะคะ to download folder ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ copy ตรงนี้มาเลยนะคะ คลิกขวา copy แล้วก็เอาไปวางไว้ที่Document EA Game แล้วก็ The Sims 2 Legacy นะคะ แล้วก็โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ถ้าใครไม่มีโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ ให้ create โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ให้ถูกนะ DOWNLOADS โฟลเดอร์นี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่เอาไว้ลง CC เสื้อผ้าทรงผมต่างๆนะคะ แล้วก็พวก mod ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกขวาแล้วก็ paste ไปเลยค่ะ นี่เราก็จะได้โฟลเดอร์นี้มา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะคะ ซึ่งในแต่มันก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยๆ เยอะๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องเข้าไปทีละโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ไปเลือกไล่ลบออกทีละอัน ให้มันเหลือแค่โฟลเดอร์ละ 1 ไฟล์นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีรูปให้ดูว่าถ้าเราเลือกแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบไหน ซึ่งในอันเนี้ยมันจะเป็นในหน้าของ ตอนที่เราแบบพาซิมไปซื้อเสื้อผ้าข้างนอกไปช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ มันก็จะมีมุมมองแบบนี้ที่เป็น default นะคะ default มันก็จะมีอยู่แค่ 3 แถว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกเป็นแบบ wide screen เนี่ยมันก็จะเป็นแนว wide ขึ้นมานะคะ อันนี้ถ้าเราเลือกได้แล้วเราก็กดปิดไปนะคะ สมมุติว่าเราเลือกแบบ wide screen นะ อันที่เป็นรูปกับอันที่เป็น default อันเนี้ยลบทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็ย้อนกลับมา เข้าไปดูโฟลเดอร์ที่ 2 นะคะ ตัว Clean UI CAS ดูรูปนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกถึง 4 ไฟล์ ซึ่งมันจะเป็นแบบ300 px นะคะ เป็นแบบเป็นจอแบบ 1920 1524 1280 แล้วก็แบบ default นะคะ default ก็คือจะมีแค่ 3 แถวเหมือนเดิม ในส่วนนี้ส้มลองดูแล้วอะค่ะ 2 อันแรกอะขนาดส้มจอใหญ่แล้วนะ 2 อันแรกอะมันเกิน เพราะฉะนั้นอันที่ใช้ได้คืออันนี้ค่ะ อันที่เป็น 1280 นะคะ เพราะฉะนั้นอันอื่นๆ ส้มก็จะลบทิ้งให้หมดแล้วให้คงเหลือแค่ 1280 นะคะ นี่อันนี้ ซึ่งถ้าจอของแต่ละคนก็ลองเอาไปลงดูกันก่อนก็ได้ แต่ลงทีละไฟล์นะ ลงทีละไฟล์แล้วก็เข้าเกมไปดูว่าเอ้ยมันเข้ากับจอตัวเองไหม แต่ว่าของส้มที่ได้ลองแล้วนะคะ จากข้างต้นคลิปนะคะ ที่ให้ดูกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นไฟล์นี้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นClean UI Change Appearance นะคะ ซึ่งก็ดูตัวอย่างตรงนี้ นี่ก็จะมีว่าอันนี้คือจะเป็นแบบ default นะคะ default ก็จะให้มาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าแบบwide screen ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ส้มก็จะเลือกแบบ wide screen ไปนะคะคือที่เหลือก็ลบทิ้ง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นUI collection นะคะ ตรงนี้ก็ดูตัวอย่างนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ยาวนะคะ อันนี้เป็น3 collection นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ลองอ่านรายละเอียดดูนะคะ นี่น่าจะเป็นส่วนในส่วนของ build by อันนี้ส้มจะเอาเป็น wide screen ไปนะคะ แล้วก็ลบ default ออก แล้วก็ลบทิ้งไปเลยนี่ แล้วก็ย้อนกลับมานะคะ ตรงนี้นะคะ UI delete family นะคะ นี่ ก็คือเหมือนประมาณว่ามันจะมี จะเป็นแบบ default ก็คือมันจะไม่มีปุ่มถังขยะปุ่ม delete ครอบครัวนะคะ ในหน้าละแวกบ้านนะคะ ส่วนกับอีกอันนึงก็จะมีปุ่ม delete ให้นะคะ ส้มก็เอาเป็นแบบมี delete ไว้ละกันนะ นี่แล้วก็ย้อนกลับมานะคะ UI Family Tree นะคะ ก็ดูนะคะว่าเราชอบให้มันอยู่ในหน้าจอแบบไหน ส้มก็จะเลือกเป็นแบบ wide screen สัก อันนี้คือส้มมายังไม่ได้ลองนะว่าแบบไหนที่มันพอดีกับส้ม แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกเป็น1360 ไปก่อนละกัน ส่วนที่เหลือก็ลบทิ้ง เอ๊ะ เอาเป็น 1280 ดีกว่าไหมเพราะรู้สึกว่าตรง CAS มันก็เป็น 1280 ที่มันเข้ากัน อ่ะ ลองกันดูก่อนก็ได้นะคะ เลือกอันที่แบบมันน่าจะเหมาะกับหน้าจอตัวเอง แล้วเราก็แบบค่อยมาปรับทีหลัง อีโฟลเดอร์เนี้ยให้ backup ไฟล์เลยนะ แบบเลือกเข้าเอาไว้ใส่ไฟล์เข้าใส่ไฟล์ออกอะไรเงี้ย เผื่อแบบ ให้ปรับแบบตามตัวที่ตัวเองแบบให้มันเข้ากับจอของตัวเองอะค่ะ แล้วต่อมาก็อันนี้ก็จะเป็น mood เป็น mood background นะคะ ก็จะแบบอันนี้มันก็จะเป็นแบบสีแบบมีสีส้ม สีแดง สีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น default เนี่ยมันก็จะแบบมีแค่แบบสีเขียว สีเขียวอย่างเดียว แล้วก็เหมือนแบบ ขึ้นไปเขาบอกว่า green to red นะคะอะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆปรับไป อันนี้ส้มก็ชอบแบบดั้งเดิมมากกว่านะคะ ก็จะเอาเป็น default แล้วกัน เอาเป็น default ไว้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรง ละแวกบ้าน UI ละแวกบ้านนะคะ ตรงนี้นี่เขาจะมีให้เลือกว่าจะเป็นเอาแบบไหน <laughs> แล้วก็เลือกตามความพอใจของเรา ซึ่งส้มก็เลือกแบบ default ดีกว่า อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นUI Sim in Menu นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือเป็นเมนูที่เข้าเกมนะคะ ว่าเราแบบอยากได้แบบ ที่มีคนที่มีตัวซิมกับสัตว์เลี้ยง หรือว่าอยากได้แบบโล่งๆแบบนี้นะคะ ก็ส้มชอบแบบดั้งเดิมนะ ก็ที่มีตัวซิมนะคะ ส่วนอันที่ก็ลบอันนี้ทิ้งนะคะ เอาอัน ดั้งเดิมไว้ เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะ เราจะไปลงกันที่โฟลเดอร์Drive C นะคะ แล้วก็Program Files EA Game The Sim 2 Legacy นะคะ แล้วเราก็เลือก Base ตรงนี้ TS Data ค่ะ แล้วก็ Lens นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง UI นะคะเปิดตรงนี้ไว้นะคะ กลับมาที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไว้ มันยังเหลืออีกโฟลเดอร์หนึ่งก็คือ to install folder installation folder นะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราจะเจออันนี้นะคะ move to base game UI folder ฟึบ ก็ ดับเบิลคลิกนะคะ copy ตัวนี้นะคะ คลิกขวา copy แล้วก็ อันนี้เอามาวางเลยค่ะฟึบ continue ไปฟึบส่วนอีกอันนึง อันนี้เราจะเลือกแค่อันเดียวนี่เขามีรูปให้เลือกด้วย ว่าเราอยากได้background ตอนเข้าเกมอะค่ะ เป็นแบบไหน ซึ่งถ้าเราอยากได้ดั้งเดิมตรงที่ก็ไม่ต้องลงนะ นี่เขาก็จะมีแบบพื้นที่แบบเป็นรูปทะเล เป็นรูป downtown เป็นรูป ทานตะวันนะคะ ส่วนตัวแล้วส้มชอบทานตะวัน ส้มก็จะเอาทานตะวันมาลงคลิกขวา Copy แค่ไฟล์เดียว แล้วก็เอามา paste วางตรงนี้เลยค่ะ กด continue โอเค จบเรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาลองอ๋อยังมีอีกขั้นตอนหนึ่ง อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ คือการปรับมุมกล้องนะคะ เป็นการ fix camera ที่แบบให้แบบเวลาซูมออกมา มันจะขยับออกมาทำให้เราเห็นพื้นที่ตัวซิมหน้าตัวซิมเยอะขึ้น ซึ่งเนี้ยจะมี 2 เวอร์ชันซึ่งจะเป็นแบบไม่มีภาคสัตว์เลี้ยงกับมีภาคสัตว์เลี้ยง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าตอนนี้ทุกคนซื้อแบบLegacy มาเนี่ยคือยังไงก็มีภาคสัตว์เลี้ยงแน่นอน ก็ให้โหลดอันนี้มานะคะ อันนี้โหลดจาก Google Drive แล้วกันนะคะ เลือกคลิกที่ Google Drive แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้มาได้เลยค่ะ ก็รอสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วเปิดขึ้นมานะคะ จะได้เป็นไฟล์ .rar มา คลิกขวาปุ๊บ แล้วก็เลือก Attach to Simming Lina CAS Camera Fix Pet นะคะ ซึ่งอันนี้ส้มรู้สึกจะแตกแล้วนี่มันจะเป็นไฟล์ text นะ วิธีลงไปที่ Document เหมือนเดิมค่ะ Document EA Game The Sims 2 Legacy แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Camera นะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีไฟล์ cas camera.txt อยู่ คลิกขวาแล้วก็ Copy ไว้ก่อนนะคะ เราต้องสำรองไฟล์ดั้งเดิมไว้ก่อน แล้วก็กลับมาที่ส้มจะวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะ ซึ่งใครจะเอา backup ไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าส้มเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนละกัน ส้มก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ backup The Sims 2 Camera นะคะอ่ะแล้วก็เอามาวาง เผื่อที่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไร เราจะได้เอาไฟล์ต้นฉบับไฟล์เก่ามาลงนะคะปุ๊บ วางเสร็จแล้วสำรองเรียบร้อยแล้วนะ เช็คดูให้ดีนะคะ ว่าเราได้backup ไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาที่อันนี้ แล้วก็กลับมาที่ Document EA Game The Sim 2 Legacy แล้วก็ Camera นะคะ แล้วก็ที่ไฟล์ CAS Camera นี้กด delete ทิ้งไปได้เลย แล้วก็กลับมาที่ตัวที่เราดาวน์โหลดมาใหม่นะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาวางแทนที่นะคะ Copy ไปแล้วก็paste ไปค่ะ อ่ะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อ่ะ เรามาลองเข้าเกมดูกันปึ้มอย่าทำไข่หน้านะ อันนี้คือลองแบบใหม่ตั้งแต่แรกนะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทำแล้วเกมเด้ง น่าเสียเลยนะ มันเป็น เดี๋ยวนะคะเอาเสียงดัง นี่เห็นไหมคะ หน้าจอเราก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ แบบ Clean UI แต่ถ้าเกิดอย่างที่ส้มบอกค่ะ ถ้าใครชอบแบบเดิมก็ไม่ต้องเปลี่ยนในตรงนี้นะคะ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือแบบแจ้งว่าเราลง mod โอเคเราก็ตกลงไปฟึบแล้วเราก็คลิกเข้าไปนี่เห็นไหมว่า UI อะไรมันดูแบบ clean ขึ้นแบบสว่างขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ mod ตัวเนี้ยมันเป็น mod เก่า ซึ่งมันก็แบบน่าจะมาตั้งแต่สมัยที่แบบ The Sims 2แหละแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะคะว่าอันนี้เรามา test ลงแล้วมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะ ปึ๊บมาสร้างครอบครัวกัน ไหมว่าโอเค ก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่า หลายๆคนนะที่กลับมาเล่นซิม2อ่ะส้มเชื่อเลยว่าอาจจะมีบางคนที่แบบเอ้ยหงุดหงิดเหมือนส้มอะว่าแบบ UI มันบังอะแล้วมันแต่งหน้าแต่งตัวลำบากอะไรอย่างเงี้ย ก็มีอะไรแบบนี้มามีแบบมดแก้แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมเราก็จะแบบ เห็นขึ้นเนี่ยแบบเนี่ยเลื่อนเข้าออกนิดนึงแต่มันก็จะแบบขยับไปเห็นไหมก็จะเป็นการใช้พื้นที่จอได้อย่างเต็มที่นะอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเลือกแบบ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ดูแบบในจอที่มันกว้างขึ้น สบาย เนี่ย ไปค่ะ อันนี้มอดเสียมอดเสียมอดเสีย แต่ว่าของ The Sims 2อ่ะมันดีอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอของเสียปุ๊บเนี่ยเราสามารถแบบ delete ทิ้งตึ๊บไปได้เลยสะดวกอ่ะฮะทำไม The Sims 4ไม่ทำแบบนี้มั่ง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่า ใครที่ซื้อเกมผ่าน EA App นะคะ สามารถใส่โค้ดสนับสนุนส้มเป็นโค้ดส้มส้ม28ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้ส้มนะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ